พบกับผมมอสนะครับผมวันนี้ไม่ได้มา LIVE สดนะครับ แต่ว่ามาส่งมอบรถให้ครับให้กับพี่อ้อนเลยนะครับ วันนี้นะ ถามนิดนึงพี่เจอผมได้ไง
ในตอตอค่ะ
<laughs> ใน
ในแอป
ในใน TikTok นะ
TikTok ค่ะ
ดูดูในไลฟ์มาใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะวันนั้นเลย
ดูในไลฟ์มานะครับ แล้วเห็นแล้วชอบเลยใช่ไหม
ใช่
ทำไมกล้าจองอ่ะ
ก็มันสวยแล้วก็ดูเหมือนมีแบบเขาเรียกยังไงล่ะ น่าเชื่อถืออะค่ะ
โอเคนะครับ ก็อย่างนี้แล้วไฟแนนซ์ก็คือไปบริการให้ที่บ้านเลยใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ ไปให้เซ็นที่ถึงที่เลย
ฝากงั้นอย่างนี้ฝากแนะนำฝากแนะนำเต็นท์ยีนออโต้คาร์หน่อย
ค่ะขออ่าก็แนะนำมาที่อียีนใช่ไหมคะ
อ่ายีนออโต้คาร์
ยีนออโต้คาร์นะคะ เชื่อถือได้ค่ะ ออกรถเร็ว
โอเค ขอบขอบคุณขอบคุณนะครับขอบขอบคุณนะครับเนาะก็วันนี้อ่าได้มาดูรถก็ประทับใจเนาะพี่ไม่มีอะไรติดติดขัดเนาะ
ไม่มีค่ะ ไม่ได้เสียตังค์สักบาทเลย
โอเคสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณมากนะครับใครที่ดู ผ่านช่องทางไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือโซเชียลอะไรนะครับผมก็ เชื่อถือได้นะที่นี่เชื่อถือได้นะเจอผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบาย
สวยรถงามคุณภาพ มีที่นี่ที่เดียว ยีนออโต้คาร์สวยเข้มดุดัน ไม่เกรงใจใคร